ก so ็ต้องลงเลยคุณก็ต้องลงเลยระวังลงเลยนะอันนี้คือการครั้งแรกของลิซ่า ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับซองอเลสาสาวน้อยเล็กจันนน์เนาะวันนี้เขาจะมาพาทุกคนมาหลอดทงน้าแล้วกันพร้อมกับการเก็บหอยเนาะที่นี้เอิ้นหอยยังไงหอยหอยนาหอยกินข้าวอ๋อหอยนาเนาะจะพาทุกคนไปเก็บหอยพร้อมกับโบวัวสิได้บบหรือโบได้กับโบหงแนนเพราะว่าเขายังโ่เคยมาเก็บกระเช้าน้อยไม่แต่มีน้อยกับเคยมาเก็บแต่ว่าไอเลสซาโบเคยมาเก็บแบบอยากเรามาเก็บเกันเนาะ วัอนี้เขามีชิ้นงานของเขานะงานเก็บหอยไปมาดูไปแกตามนี่เนาะไปเลยไปป่้วดับแล้วไม่โดนแม่แม่นั่งเรียบต้องเก็บข้าวคนเนอเบิร์มันชีเห็นหอยบอลลงไปเออกลงไปเหบบคอยจงซึ่งสเห็นั่นน่เห็นบอหอยนะเห็นบอลดเบหัวหอยมีน่าลงไปลิซ่าบัวหอยใช่จะไปเก็บหอยได้่เห็นหอย

หอยครั้งแรกก็ทุกคนไมแล้วใช่ภาพนี้ลนาซาจับบล ว่าล่าได้บอกับไผ่เนมาเกมหอยกับเม่เม่แล้ตวตวัตวกับสาตอกับไผ่บอกับเมนนุ่ยบ่ซะโต,ต้ท้ายคลิมให้ว่าโอ้อิ่นล่าได้หลายบอละได้เฮ็ดแกงจิงบ่ล่ะไข่หอยเห็นไข่หอยเชอรี่เน่เนหอย โบ่ด้ปูพอมันไม่ม่มบ่งปอย่าฟ่าฟ้า่าฟอย่า้าอย่าให้อาสามาเอาไว้ให้ลิซามันเอมาเอาปูเกามันทั้งสองเั้ไคู่ปูจับไสิวะเออันลังมันนั่นเมี้านน่ะมีน้อยจับหูขบมจจับนี่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเทพูไปนี๋ยเดี๋ยว เออไปอู้ออได้ทั้งปูทั้งหอยมันตายอ่ิง,งาส่งไหมหอยนะมันหนา,นาวหอยมันหนาวหอยมันเชื่องไวมอมันรีอยู่นะมันเชื่องไวมันเ,อ <c oughs> อเืออยู่นะมีน้เคยเก็บจากอแวน้อยเดีย ไอํามูกมกเกียงๆเป็นหันบ่แม่นว่านี่เบิ่งดูพุ่นมันเป็นมูกมกมันเป็นโนโนอยู่่นน่ะอันใดโนโนนี่แม่นบ่ีเอเอาเด้โนโนยนได้2 3อันโนโนอยู่่นเออๆแม่นบ่บ่แม่นว่า อ่ะหวน,นีหอยตัวนี้นเนี่ยเอาตั้งคือม,ม,มันต้องเงยียงมามันบ่ั้เห็นหมันลกตั้งกันแม่โอ๊ยขันขาเลยตืงง่นล่าเป็นนิ้นงหงายเลยค่ะข,ข้าวไปเลยมีน้อยจะเก็บหอยเก่งก่นอนเนาะอิสระโบราณเลยเห็นหอยแล้วอิสระเห็นน้อเสียงกบมีน้อเสียงกบเสียงเครียด คนนี้บบไมหลายเลยหอยขามีตัไม่ตัขามีนี่หอยทุกคนได้ๆหอยหาซากระสวยดอกดเอาตนใหญ่นะยางมนี่หางนมนีเห็นบนี่เอาเบิงนี่เก็บตั้งดุนตั้งนานหาก็ได้นีีพี สิพ่อกินยี่บ้อสสาวน้อยเรียงแจงแถวนั้นมีที่อยู่ที่นี่ข้างเบิ่งข้างนาตัวนีงไปเบิงว่ามันจะดอันนี้ทุกกระบอกจะพูดพี่เดียวฝั่งนี้ระดูการอันนี้ยินมันเบาเลยพี่นุ๊กเฮาจะเห็นเพิ่นกำลังแต่ว่าเฮาจะไปเห็นคนโมงมาจ้างดับนาเนาะเอาวาแล้วไหมเพราะว่าส่วนนี้เป็นการสอบสิทธิ์เป็นฤดูกาลฤดูการดับนา นแสงโดยแต่ว่าบุเห็นเด็กน้อยมองมาจ้างเพราะว่าเขาสงสัยว่าเขาจิติดงานสิงหรือ,อว่าเขามาเพือมือเขาอ่ะก็ะสิเขาเจ้าขาเลี้ยวเบวาบุห์ขึ้นคือเข,ข้านาปีคนบโหลายเนาะนี่เขากำลังด่าอ,อยู่ประมาณนี้แม่เป็นเวลาที่มันจะมีหอยฉายนุ่งตุ้งตุ้ง,งต้องลงให้เเขาคุณอยากให้ กต้องลงเด้อเดิมกต้องลงเด้อระวังตกเด้อไปไปแห็นกันไปจะจะเอิ้นใจยานเ่าลงหนองนาน้ำนาเขาเขา้ามาไปย่างรุดทุกคนอันดีสารเจอหอยนะ มีหน่อยมน่อยหาน้อง่น้ออันนี้แม่หนูเห็นหอยบ่เอนี่บ่กใหญ่เห็นบ่มันมันงายอยู่นี่ เมีเขียดด้นยในเขียดมันเล่นเนี่ยเห็นแล้วมี่ทุกคนถอนะยไปได้ ย่างไปเอาคุบปพอแน่เอาคุบกับยางนี่เห็นอีกแล้วนั่นไป่าดูตอนนี้เขาก็เก็บได้แล้วเนาะกะคือดดแดดอย่างตอนนจะเบิดแล้วแสงแลสิเบิดแล้วเนาะเขาก็จะไปเบิ่งหอยพุน่นเนาะว่าเขาได้หอยหลายใส่ใหญวัยรุ่น,นคนมัธยมพอถ้วยเก่งโบ พราะว่าเฮาก็เป็นครัง้งแรกเพราะว่าคิดว่าแล้วก็อียงนึงกะปูชิมิเน็ตข้าเจ้าเก็บแล้วอีกเฮามาลร่ำกขบเจ้าพอมีหอยติดลายข้าเจ้าน่าจะมาเก็บอ้าวเสียงเพลงกรนดังแฮยอนะไรตอนนี้เฮาได้ขึ้นมาจากอ่าตรงนาแล้วเนาะอ่ามึงนี่หอยของเฮานวจะมานับกันเลยว่าหอยได้จกักโต1 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิหกิ็สิบแปดสิเก้าแล้วกับปู่ตัวหนึ่งเป็นซาด้วคนทุกคนเนาะตอนที่อาจารย์สากำลังเก็บเนาะอ่าผู้เจ้าของน้าอะไรเนาะเอิ้นไซแม่เขาจะเอิ้นว่าอันเขาหากะข้าอันนี้แม่นเพาให้เก็บเนาะเพราะว่าแบบ,บกิน่บดากินดด่บดาเพราะว่าอันหาก็ใส่อัน ข้าอยากฆ่าเน่าอยากฆ่าหอยข้าเน่าข้าหอยแมนบ่ให้หอยมันกินข้าวแล้วมันว่นให้ให้หอยตายแมนเขาก็เลยว่าจ้างมันเถอะอย่ดี๋ยวเอาสิเอามาปล่อยเนาะปล่อยใส่ไหนไม่บนน้ำใสๆอั่ใส่บนน้ำใสๆใส่เนี่ยี่มีบนใสๆไปรถแถวนี้แหละนี่แล้วนี่เนาะ โอขาจ้ยบาเดียวขาเจกลังเก็บปต้มอี มีแต่ปิดคลิปนี้ก็บ,บ่มีหยังหลายเนาะบ่มสาระ,ระสบการเก็บหอยเนาะแต่ว่าบ่ได้กินเื่อเก็บก็นบ่ได้กินเนาะจะเอาเพื่อความมั่นสื่อแล้วจ้ะเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนั่นเองจ้ะบ่มีหยังเฮ็ดมีคอนเทนต์ สำหรับคลิปนี้ทุกคนจะขอจบไปก่อนเลยใครที่มาคลิปนี้น้อยอลิมกดไลค์กดเซ์กดติดตามซอมอลิสาสาวน้อยเวงจันทร์เฮียด้วยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย